สวัสดีครับ วันนี้นำพาท่านผู้ชมมารู้จักโครงการการส่งเสริมการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดและยกระดับการท่องเที่ยวเชิงคุณค่ากลุ่มร้อยแก่นสารสินด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เส้นทางจังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์และขอนแก่นระยะเวลา สาม วัน สอง คืน ซึ่งในกลุ่มที่กล่าวมานั้นเป็นกลุ่มจังหวัดในอีสานตอนกลาง วันนี้เดินทางมาถึงจังหวัดกาฬสินธุ์มุ่งหน้ามาเยี่ยมชมธรรมอุทยานหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท เมื่อจอดรถเป็นที่เรียบร้อยเดินข้ามฝั่งถนนมาก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจช่วงนี้คึกคักแถวแถวบริเวณรูปปั้นจำลองขนาดใหญ่ขององค์หลวงปู่พระมหาศิลา ข้ามมาอีกฟากฝั่งของถนน เมื่อเดินเข้ามาในธรรมอุทยาน เราจะมองเห็นท่านท้าวเวสสุวรรณโนและพญานาคราช เมื่อเดินเข้ามาด้านในก็จะเห็นภาคประชาชนที่มารอทำบุญและชื่นชมบารมีหลวงปู่พระมหาศิลาเป็นจำนวนมาก โดยหลวงปู่จะออกมาช่วงเวลาโดยประมาณ ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไป
พระยากุเวรุลาเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพราเทจากข้าเมตรุวนะแหง พญาวิรุฬหาพญาวิรูปะขะพญากุเวรุลาเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพดาเจ้าทั้งหลาย พระพระโหสุรินทรา ตนนฟ้ามงนาทเววันตนทลุงวิมานภาสานโตเวชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตา สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก คณายิโกปัจจตังเวทิตาโพ โยหิติเวปะปะโสตันตังนัมมาสามิหะเร ปะทเวปะปะโมติยานโมวิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโส กาตวะโมโลวาสมกาปะเย
และนี่คือกิจกรรมการทำบุญ การชื่นชมบารมีหลวงปู่พระมหาศิลา ณ ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ สิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงานจากธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์